สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไฟแล้วครับตอนนี้ อันนี้หมู
ไปหาปลาอยู่
<laughs> มันได้ซื้อหมูมาก่อนแล้ว เอาถุงเนี่ย
ถุงปลาเหรอ
เพียถุงปลา นี่ปลาหรือแหวะ นี่แห ปลายุ่งเถอะ นี่เดียว อันนี้ยังไง เนี่ย เอา ปลาบ่แม่นเอาใส่ถังน้ำแข็งเดียว
ปลาต้องถามบักล้านนะครับ ไม่ถุงนี่มันเนี่ย ถุงขาวมัน
ถุงขาวอยู่แส
เนี่ยอยู่รูปแบบ นั่นถุงปลาป่ะ ทางที่มาแบบ
พูน นี่ครับ โอ้ พี่ มัดปากไปอยู่ไป
โอ้ย ถ้ากันอยู่ได้จะได้
เที่ยวเนี่ย เที่ยวเนี่ย เที่ยวเนี่ย
เอาเทใส่หม้อแบง
หม้อนี่
หม้อล้างไว้เบิดแล้วเด้อ อ๋อ บ่ทันได้ล้างน้ำเลย เอาให้เราเรียกค่านั่นก็ได้ด้วย นี่ไฟแม่
เอาเทใส่เปียงข้างล่างคือเก่าละ
ว่ามันผู้ให้พด โอ้ สดๆ อ่ะ
ดิ้นแดงๆ แดงอยู่ยังไม่ได้ตายเลย ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่
เอาบ่เอาใส่ถังรถคันว่าซั่น ถังเอาไว้หยัง
ว่าอยู่แวะฉี่แล้วก็
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ พ่อบ่เอาถุงมา
สักพ่อก็ย่างมาแต่ตัว โอ้ย กำเอาก็ได้ดอก
โอ้ย บ่ว่า
ปาด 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 เอาพ่อเราซ้ำนี่ครับ
เอาครับพ่อ
ตอนหอยโตแท้
เป็น
ว่าคือว่าบ่ได้ที่แรก
ได้ด้วยบาทเดียวเลยเด้อเนี่ย
บาท
เดียวนะน้ำคุ้มอ่ะ
เอา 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 โอ้ ขอบคุณเลย ขอบคุณ
ครับ
เขาช่วย
บาทเดียว
เอามีปลาทู
โอ้ มีแต่งามๆ อ่ะ
ปลาทูเด็ด ปลาตอง ปลาตอง
มา ไป โอ้
เอา หลายโลตัว หัวเก็ดไว้นะลูกพี่
ครับ แต่เอาตะกี้มันต้องขั่วเกล็ดเตี๋ยให้หมัก
บอกจี้ว่าขั่วเกล็ดแล้ว
ครับ
ย่างเลย
ปลาขาวเขาย่าง
อ่ะ ย่าง
ขาวเกลือย่างเลย
ย่างจาก 10 ตัว
ครับๆ
แซ่บ
แต่หมูนี่เก็บไว้
ครับ ที่เหลือเก็บไว้ เอาบักบอสว่าที่ลงมาลาบเองแล้ว ปลาตองที่เขาได้มื้อวานมื้อก่อนนั่นได้ป่ะ เขาเฮ็ดเบิดแล้วเด้น่ะ อ๋อ เดี๋ยวเอาซุ้มสดนี่แหล้วลาบก่อนนะ
เรียกปลาไว้มันกินมัน
ครับ เอาตัวงามๆ นะ เป็นแต่แซ่บ เดี๋ยวผมไปล้างหม้อมาให้ผมหาครับ แบกน้ำมา โอ้ย บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย คนแก้วละ พ่อกูเอ้ย หมูหากระซอย ของแท้ไอ้พ่อละ ตัวใหญ่ก็ป่าบ้านผมพุ่นเนี่ย โอ้ หาเซนกะค้าแบบเนี้ย ใหญ่ให้ไหม
4 เซน 5 เซนกันอยู่
โอ้ บอกไอ้มอดอยู่บ่รู้เราที่มีเมนูแล้วว่าย่านเครื่องบ่พอ
โอ้โห
ครับนั่งอยู่ปานาด ป่าจี้ก็จี้ใส่ไฟที่นั่นน่ะเนาะเห็นป่ะ
ย่างเอาก็ได้ มันค่อย รสมันค่อยแซ่บเนี่ย มันบ่เป็นพันให้
ห ลกปิ้งเหล็กปิ้งใส่ถ่านเตะ
เออ แต่ชิ้นน้อยเขาก็มีอย่างนี้
มีครับ พี่น้องเขาก็เริ่มหลายแล้วครับมื้อนี้งานฟรีครับ อันเนี้ยแน่นอน
เราเป็นตัว หามีคนกิน
เล่นเนี่ยไม่แก้
สมอง
เดี๋ยวพี่เราถ่ายคลิปอยู่
สมัคร
เดี๋ยวพี่เราถ่ายคลิป
เฮ็ดไอ้นั่นครับ เฮ็ดหมูครับที่เราซื้อมาเมื่อเว้นน่ะ 1,000ครับ
เอาไหมซอยจุไหมโอ้ดิซอยจุอ่ะเอาแบบนี้เลยดิซอยจุอ่ะ
เสริมทัพนักกีฬาไทยก่อน โอ้ยอย่ามาจูใส่นะเว้ย
จังเฮ็ดวิธีเครื่องมาก อันนี้
ย่างนะครับ
เพราะว่า
ย่าง
เชฟโจ้ หน้าที่ไฟยังหลายอยู่ครับยังต้องเหลือต่อเหลือ
แซ่บหลาย
ครับให้ระบบมันรันได้ ปกติก่อนจั่งจิลงมาได้ครับ ก็เลยที่ให้ ตามัก
เอาแล้วไก่มาผักหวานมันออกว่ะ
รับหน้าที่ตรงนี้แทนก่อน
ผักหวานเนี่ย
ครับหมักไปก่อน
โอ้
หมักรอเชฟโจ้มาย่างคือครับมีได้ไหล
จะไม่ทานดิเนี่ย
ไข่มดแดงมันที่ออกเลยมันผักหวานบ่ออกเด้
ป่ะ เชีย น หาท่านก้มหาท่านได้เพียงไอ้ว่ามันเหลือกระสอบหนึ่งอยู่ดิ ใต้น่ะ
บ่ได้มาทางนั้นแม่
เนี่ยเหลืออยู่ใต้นี่แหละ
แม่นอยู่ตลาดป้าดิแม่
เป็นทุกอย่างครับรถคันเนี่ย
เลี้ยวบ้านห้องฮีมานี่แม่
เข่ากระสอบหนึงก็อยู่นี่แหละ ทานถุงหนึงก็อยู่นี่แหละ
เขียนไว้คือดอกว่า หลังก็สีแอมหลังก็คือเนาะ แปลนซะเนาะ
นี่แหละมัน
บอก
บรรยากาศเดิมๆถ้าผมเป็นเด็กน้อยก็แบบนี้
วางไปเดี๋ยวมันยอมกันไปนั่น เราก็สีแอมเลย เขาส่วนตัวได้บ่
อะไรมึงจะมามุกไหนอีก
นี่แหละบรรยากาศตอนเป็นเด็กน้อย
อันนี้ซอยไว้ให้มาหมักเอานะครับนะ
เอ้าไอ้หมักบ่หมักหรือ
หมักผมก็มีรสดีผงรสนี่เหรอครับ
เอานั่นละเอาตามไอ้หมักละ
เทียมบ่มี
เจ้าก็โอ
มีอ้ยู่เจ้าตำบ่ละ
เทียมไม่เหลือมีว่ากระเทียมอ่ะ
เจ้าก็เสียนคือกันไหมเนาะ สองคู่หูคู่หา
ตำแล้ว
มีกระเทียมบ่
มีก็หา
มีหลายกว่าตลาด
เจ้าก็หาตัวเจ้า
แม่นบ่วันบ่เห็นมีเลยหาอยู่
เอา
กระเทียมศรีสะเกษเนาะบ้าน FC เขาเอามาตั้งหลาย
บ่หาเนาะ
ผัดพริกผงคือหาเลี้ยวแท้กับสวยหน่อยๆ บ่มีเดียว ว้าย แหม มาเร็วอยู่แล้ววะ ครับผม หมูถืกๆ ครับ บ้านก้อนฮอดบ้านงานที่เอามาเนี่ย โล 150 บาทครับ หวานเจี๊ยบเลย
เจ้าลองเฮ็ดดีๆ ดู เฮ็ดหูแบบคือจั่งหูหมูย่างอะ แบบสวยๆ งามๆ ลองเบิ่ง ผมสิลองเบิ่งเจ้าสิเฮ็ดไว้แบบใด เขาขายหูหมูย่างอะ เฮ็ดเป็นบ่
เอ้ย เขาขายแบบใดผม
แต่เพิ่นขายแบบใดเลย ผลประกอบการเนาะ เกือบ 5 โลละ ปลาครับ หลาย
นี่ครับ
โอ้ แต่ละแม่แม่
ผมก็บ่รู้จัก
เจ้าอ่อนปลาว่ะ
ของแซ่บเลย ครับ มันกึดๆ ดีนะ
เพียบครับ
กินนี่ป่ะ
เออ โอ้ ซอยตาย เบิดพอดี <laughs> มันเป็นมันขาวแล้วหรือน่ะ เก็บแล้วดิ
น้ำขาวอยู่ไหนล่ะ
ครับผม เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่ครับ น้ำเลี้ยงทีมงานครับผม บ่ได้ประสงค์ออกนามครับ อยู่ร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้ ขอบคุณหลายครับ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ครับ ผู้ใหญ่ โอ้ บอกเบิ่งทุกคลิปแหละ สงสารครับ เมื่อฝนตกแฮงนะเพิ่นว่า โอ้ รอดจักรรอดมาได้จั่งใดครับ ครับ เป็นยังบุญอยู่ดอกครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ถ้าได้เข้าไปซื้อ หาซื้อถ่านซื้อเครื่องปรุงกันเลยที่ขาดครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ